I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูเล็งคว้ากองหลังนี้อุดแนวรับลุยศึกหนักกลางซีซั่นนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวนองแคลโตดิโบปราการหลังจอมแกร่งทีมชาติฝรั่งเศสของนีซในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสไปเสริมแนวรับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยเอริกเทนฮากนายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาช่วยงานของราฟาเอลวารานและลิซานโดมาติเนสสองแนวรับตัวหลักซึ่งประสบปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งคู่นะครับในต้นฤดูกาลนี้เพื่อแบ่งเบาภาระและทำศึกในช่วงกลางฤดูกาลนี้หลังจากที่กองหลังอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิกตอร์ลินเดเลิฟยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับและปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บโดยในเกมที่ออกไปเยือนเบิร์นลี่เมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอริกเทนฮากต้องใช้จอห์นนี่อีแวนลงสนามแบบเซอร์ไพรส์นะครับและต่อให้จอห์นนี่อีแวนทำผลงานได้ดีแต่ด้วยอายุที่ สามสิบห้า ปีแล้วไม่สามารถเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีได้และอาจจะยืนระยะความฟิตไม่ได้ดีเท่าที่ควรด้วยเหตุผลนี้เอริกเทนฮากได้แจ้งไปยังบอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงเพื่อของงบประมาณในการซื้อนักเตะในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยโตดิโบซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับนีซเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานั้นแสดงให้เห็นว่ามีศักยภาพมากพอในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้ซึ่งทำให้เอริกเทนฮากอยากได้ตัวมาร่วมงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะครับกองหลังเลือดน้ำหอมวัย ยี่สิบสาม ปียังคงมีสัญญากับนีซยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และทางต้นสังกัดเองก็ไม่อยากปล่อยตัวโตดิโบที่เป็นนักเตะตัวหลักออกไปกลางฤดูกาลซึ่งทำให้แมนยูไนเต็ดต้องเจอกับงานที่ยากลำบากพอสมควรนะครับในการเซ็นสัญญาด้วยโดยทีมปีศาจแดงจะเริ่มส่งทีมซื้อขายไปเจรจาหวังที่จะปิดดีลล่วงหน้าหากตลาดซื้อขายเปิดทำการในเดือนมกราคมแล้วนั้นก็จะสามารถปิดดีลเข้ามาเสริมทัพและพร้อมใช้งานได้ในทันทีส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไงก็ต้องเสริมนะครับในตำแหน่งกองหลังแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าใครเหมาะสมที่จะเข้ามาเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้สำหรับน้องเชลโตดิโบชอบหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับใจมาแล้วเจเรมี่ฟริมปงสนทิ้งห้างยาซบผีเจเรมี่ฟริมปงไม่ปิดโอกาสนะครับที่จะย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนไปอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเปิดตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชื่อดังได้รายงานว่าเจเรมี่ฟริมปงให้ความสนใจที่จะย้ายออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนไปอยู่กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจเรมี่ฟริมปงถือว่าเป็นตัวหลักของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อต้นปีก่อนหลังลงสนามไปแล้วทั้งหมด แปด สิบหก นัดทำได้ทั้งหมด เก้า ประตูกับ สิบหก แอสซิสต์จากผลงานดังกล่าวนะครับทำให้ยูไนเต็ดสนใจและเตรียมแผนที่จะเจรจากับห้างขายยาเพื่อดึงตัวนักเตะมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทันทีโดยแมนยูไนเต็ดเองก็ประสบปัญหาตัวผู้เล่นอย่างหนักนะครับโดยอารอนวานบิสซาก้าได้รับอาการบาดเจ็บหนักกว่าที่คาดการเอาไว้และอาจจะต้องพักนานอย่างน้อย สาม เดือนเลยทีเดียวโดยเอริกเทนฮากต้องการหาคนมาแทนที่เพื่อที่จะมีตัวเลือกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้ฟูลแบ็กทางฝั่งขวาที่สามารถใช้งานได้นั้นเหลือเพียงดีอีโก้ดาโลคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งหากใช้งานหนักจนเกินไปและมีอาการบาดเจ็บไปอีกคนหรือแม้กระทั่งสะสมใบเหลืองและติดโทษแบนจะส่งผลทำให้ทีมปีศาจแดงต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากไม่ใช่น้อยโดยเจเรมี่ฟริมปงถูกเปรียบเทียบว่ามีการเล่นที่คล้ายกับฮาคิมี่วิงแบ็กของปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อทีมอยู่ในการครอบครองบอลเขาจะรับบทเหมือนปีกขวามากกว่าจะเป็นแบ็กขวาและเขามีความเร็วมากพอที่จะวิ่งตัดพื้นที่ในสนามได้เขายังมีสายตาที่เฉียบคมนะครับสำหรับการจ่ายบอลที่เฉียบขาดและในส่วนทางด้านการป้องกันเขาก็ไม่ได้ละทิ้งในส่วนนี้โดยที่เขาพยายามที่จะช่วยเพื่อนในทีมไล่บอลอยู่เสมอโดยจากการรายงานข่าวของฟอเรียแพทเทนเบิร์กสำนักข่าวสกายสปอร์ตเยอรมนีได้รายงานตรงกันว่าตอนนี้ทางเอเจนต์ของเจเรมี่ฟริมปงได้เริ่มมีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกไปแล้วโดยรายงานได้ระบุว่าเอริกเทนฮากต้องการผู้เล่นที่มาจากชาติเดียวกันกับเขาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคนนี้พร้อมเสริมด้วยว่าแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นเรื่อยๆจึงได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำอื่นๆรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนอกจากนี้รายงานยังระบุอีกว่าเลเวอร์คูเซ่นต้องการค่าตัวของแบ็คขวาคนนี้มากถึง สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อแลกกับการปล่อยตัวในช่วงกลางซีซั่นในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ก็เป็นดีลที่แอดมินเชียร์นะครับสำหรับเจเรมี่ฟิมปรงส่วนตัวแอดมินมองว่าคนนี้แหละครับจะเข้ามายกระดับริมเส้นของปีศาจแดงได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรชอบกันไหมสำหรับเจเรมี่ฟิมปงลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูสนคว้าปีกวันเดอร์คิดขับบูธเสริมแนวรุกริมเส้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวอันโตนิโอนูซาปีกอนาคตไกลชาวนอร์เวย์ของคลับบรูชในลีกเบลเยียมไปร่วมทีมในตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ในเวลานี้นะครับทีมของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญวิกฤตแนวรุกฝั่งขวาอย่างหนักหลังจากมีปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเจดอนซานโชและตัดชื่อนักเตะออกจากทีมไปแล้วในตอนนี้ขณะที่แอนโทนีก็ถูกพักงานชั่วคราวเนื่องจากพัวพันกับคดีทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เอริกเทนฮากมีความจำเป็นต้องมองหาปีกขวาคนใหม่เข้ามาร่วมทีมและนูซาก็อยู่ในความสนใจโดยรายงานข่าวอ้างว่าทีมแมวมองของปีศาจแดงอยู่ระหว่างการติดตามฟอร์มการเล่นของดาวเตะวัย สิบแปด ปีอย่างใกล้ชิดนับตั้งแต่ย้ายจากสตาร์เบกในบ้านเกิดมาเล่นกับคลับบรูชเมื่อปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นูซาก็พัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดและกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมทันทีโดยตลอดสามซีซั่นที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวลงสนามไปรวมทุกรายการ สี่สิบหก เกมซัดไปได้ห้าประตูอย่างไรก็ตามนะครับนอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วเรอัลมาดริดอาร์เซนอลและเชลซีก็สนใจนูซาเช่นเดียวกันไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเอริกเทนฮากเผยทีมมุ่งหน้าโฟกัสเกมถัดไปเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่พวกเขาเอาชนะเบิร์นลีย์โดยระบุว่าความสนใจของทีมในตอนนี้คือเกมถัดไปเท่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าชัยชนะออกมาจากเทิร์ฟมัวได้จากลูกวอลเล่สุดสวยของบรูโน่เฟร์นันเดสส่งผลให้ทีมเอาชนะเบิร์นลีย์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์กลับมาสู่เส้นทางชัยชนะอีกครั้งนะครับภายหลังจากที่พวกเขาประสบปัญหาในการเก็บผลการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมาโดยเอริกเทนฮากเชื่อว่าผลการแข่งขันในเกมนี้จะจุดประกายให้กับทีมของเขาในการลงเล่นวันอังคารนี้ในเกมคาราบาวครับที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซผลการแข่งขันในวันนี้จะมอบความมั่นใจให้กับพวกนักเตะไหมอย่างนั้นเหรอแน่นอนสิแต่มันเป็นเพียงแค่ชัยชนะนัดแรกและวันอังคารนี้คือเกมถัดไปเอริกเทนฮากกล่าวถึงลูกยิงสุดสวยของบรูโน่เฟร์นันเดสมันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและเล่นได้อย่างสวยงามแต่ผมรู้ว่าในเกมอื่นๆอย่างที่มิวนิกอาร์เซนอลเราเล่นได้ดีมากๆเช่นเดียวกันแต่เมื่อเราเสียประตูกันง่ายๆอย่างที่ผมพูดไปมีหลายอย่างที่อยู่ตรงข้ามกับเราเช่นในคืนนี้อีกอย่างลูกที่เราไม่ได้ประตูและผมจะไม่พูดว่ามันเป็นประตูหรือไม่มันยุติธรรมหรือไม่แต่มันมีบางอย่างไม่เป็นใจกับเราเราได้ประสบพบเจอกับหลายเรื่องในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ไม่เป็นใจกับเรารวมถึงอาการบาดเจ็บด้วยดังนั้นนี่อาจจะเป็นก้าวแรกที่เราเดินหน้าต่อไปเอริกเทนฮากกล่าวก็จริงอย่างที่เอริกเทนฮากพูดนั่นแหละครับส่วนหนึ่งก็มาจากนักเตะที่บาดเจ็บนะครับของทีมเราและส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ดีกันจริงๆแต่ในเรื่องของโชคของดวงทีมปีศาจแดงของเราก็ดูเหมือนจะดวงแตกนะครับจะเห็นได้ว่าเริ่มต้นฤดูกาลนี้โดนยึดประตูคืนหลายลูกอยู่พอสมควรนะครับแต่แอดมินก็เชื่อว่าแฟนปีศาจแดงก็จะส่งกำลังใจเชียร์อยู่เสมอนะครับรักไปแล้วก็ต้องเชียร์ต่อไปนะครับสำหรับสาวกเรดอาร์มี่ปิดท้ายกันที่ลีโอเฟอร์ดินานด์ซูฮกจอห์นนี่อีแวนฟอร์มแจ่มพาแมนยูชนะเบิร์นลี่ลีโอเฟอร์ดินานด์กูรูฟุตบอลคนดังได้ออกลงยกย่องฟอร์มการเล่นของจอห์นนี่อีแวนที่ฉายแววในเกมบุกชนะเบิร์นลี่พร้อมกับเชื่อว่าการคว้าชัยเกมนี้จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของทีมให้ดีขึ้นจอห์นนี่อีแวนได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับยูไนเต็ดจากการที่ทีมมีปัญหาเรื่องแนวรับบาดเจ็บระนาวโดยดาวเตะวัยสามสิบห้าปีทำผลงานขั้นสุดเป็นคนแอสซิสต์ให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสกดประตูชัยพาปีศาจแดงคว้าชัยชนะได้ต่อฟอร์มการเล่นดังกล่าวนะครับของอีแวนนั้นทำเอาลีโอเฟอร์ดินานด์อดีตเพื่อนร่วมทีมที่เรดเดวิลถึงกับต้องซูฮกว่าเป็นคนที่โดดเด่นในนัดนี้ผมคิดว่าจอห์นนี่อีแวนโดดเด่นมากตรงแนวรับการคุมลายเกมรับของเขาทำได้ดีมากๆแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและด้วยประสบการณ์ของเขา ลีโอเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่าน ที เอ็น ที Sport เขามีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้น มันถือว่าเป็นการทำหน้าที่กัปตันทีมอย่างแท้จริงสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสวันนี้เขานำทีมไปถึงเส้นชัยได้ มันเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญอย่างมากต่อยูไนเต็ดพักหลังมานี้มันมีแต่ข่าวที่ไม่สู้ดีนักสำหรับพวกเขา และคุณจำเป็นต้องดับกระแสเรื่องแบบนั้นให้ได้สามแต้มในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับการเริ่มเปลี่ยนสถานะของทีมลีโอเฟอร์ดินานด์กล่าว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับ คลิปนี้แอดมินขอกราบ
Two red devil looking eyeballs, and I'm finna turn up when the night falls.
สวัสดีครับ
If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots.